ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินช่องสระไพศาล Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ ทุกคนทุกพื้นที่ ที่เข้ามาติดตามช่องของกับผมนะครับ ผมจะมาพามาอัปเดต เวทีหมอลำนะครับ ชื่อวงคณะ ระเบียบวาทศิลป์นะครับ เป็นวงที่ใหญ่ไม่ต่างอะไรกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมก็มาจอด รอดู ว่าเขาจะตั้งเวทีตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็เห็นแต่ เขา ตั้ง สังกะสี ล้อมรอบก่อนนะครับแล้วก็มีไฟประดับ ฝั่งโซนที่ว่างเปล่าฝั่งนี้ก็ จะเป็นพื้นที่เวที แล้วที่เห็นสังกะสีนี่ก็ น่าจะเป็น ของอาจารย์เชษฐ์นะครับ ที่มาติดตั้งไว้เรียบร้อย เขาก็จะแบ่งโซนประตู ทางเข้าทางออกนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ ไม่คอยมาดูแลความปลอดภัยนะครับ ผมก็มา รอดูว่า เวทีจะมาถึงตอนไหนนะครับ เพราะ สังกะสีล้อมรอบได้มาถึง นานแล้วติดตั้งจนเขากลับไปแล้ว เป็นเวทีของอาจารย์เชษฐ์สายรถแห่นะครับ เอาไม่พูดผิดเป็นสังกะสี ที่ไว้ล้อมรอบ งานสายรถแห่นะครับ ทางด้าน พระอาจารย์นนท์ เจ้าวาดวัดพินทอง ได้ติดต่อให้ประสานงานมา ช่วยติดตั้ง นะครับ ตอนนี้ผมก็ จอดรอเวลา ที่ทางคณะ เวทีหมอลำนะครับ จะทำการติดตั้งเวทีนะครับ ว่า เวทีจะ ใหญ่ และอลังการแค่ไหนนะครับ ไม่เคยดู ของจริง แบบนี้นานแล้วนะครับ เคยดูแต่ใน YouTube นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ ช่วงนี้ เวทีหมอลำน่าจะกำลังเดินทางอยู่นะครับ น่าจะกำลังเดินทางอยู่ แรงจริงๆเลยเนาะ น่าจะกำลังเดินทางอยู่ เพราะว่า ดูใน เพจ หมอลำเมื่อคืนก็ เห็นเล่นอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็อาจจะเดินทางมาถึงนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ พื้นที่ที่ ตั้งก็เป็นพื้นที่เขต สนามโรงเรียน <coughs> บ้านพินทองนะครับ ตำบลไพศาลนะครับ ตำบลไพศาล นะครับ ก็มีแต่พื้นที่ตรงนี้แหละครับที่สามารถ จัดงานใหญ่ๆได้ ระดับเวที ประมาณ15 เมตร18 เมตรขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็รอเวลาให้ เวทีหมอลำ เดินทางมาถึงนะครับ ก็ จะรอต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเวทีจะมาครับ เวทีระบบ ไฟเครื่องเสียง นะครับมาครบชุดนะครับ ถ้ามาถึงแล้วก็จะให้อัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ EP แรกที่เข้ามาถึงนะครับ ว่าทางเข้าก็จะมี ผ่านทางมาทางถนน24สาย ประโคนชัยปราสาท นะครับ กว่าทีมงานเวทีจะเดินทางมาถึงก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ผมก็เฝ้ารอ อาจารย์เชษมาแล้วอาจารย์เชษมาแล้ว เก็บเฮ้ยนะครับ ลม ครับนี่คืออาจารย์เชษสายรถแห่นะครับ แกเป็นผู้ประสานงานนะครับอาจารย์เชษเดินผ่านไปแล้ว ว่าจะทักทายอยู่นะครับ น่าจะเดินทางมาถึงสักคันหนึ่งแล้ว นะครับ อาจารย์เชษ ไปเคลียร์เส้นทางนะครับตอนนี้ อาจารย์เชษกำลังไปเคลียร์เส้นทาง ให้ รถ ถ้าไม่รถเวทีก็รถเครื่องเสียงนะครับ เดินทางเข้ามา สู่ ประจำ สถานที่ติดตั้งนะครับเวทีหมอลำ ชุดใหญ่นะครับระเบียบวาทศิลป์นะครับ ส่วน การติดตั้งยังไงเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศในงาน นี่คือสนามโรงเรียนนะครับ สนามโรงเรียน ทางข้างนี้ก็เป็นวัดพินทองนะครับ รอชมอยู่ต่อไปนะครับ น่าจะมาแล้วสักคันหนึ่ง นะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ให้เข้ามานะครับ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วเป็นรถ ถ้าไม่รถ10 ล้อก็6 ล้อนะครับ มาแล้ว มันจะเป็นรถเวทีหรือเปล่าเนี่ยกำลังเข้าสู่ กำลังเข้ามาแล้วครับ กำลังมาแล้วครับ นะครับ มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูป้ายก่อน น่าจะเป็นระบบเสียงแน่ๆแบบนี้ครับเป็นระบบเสียงแน่ๆครับ เป็นระบบเสียงแน่ๆครับ ครับ เลี้ยวเข้ามานะครับเลี้ยวเข้ามาแล้ว ป้ายกับป้ายขอนแก่นด้วย โอ้นี่ระบบ 5G โอ้ ต้องใช้ระบบนี่เลยเหรอ ครับ หมอลำใช้ระบบนี้เลยเหรอ <coughs> หมอลำใช้ระบบ วันทูคอ นะครับ เพื่อมากระจายสัญญาณนะครับ กระจายสัญญาณครับ มาแล้วไปจอดแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออัปเดต ให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนรอ รถ เวทีหมอลำเข้ามานะครับ จะให้ชม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ